อีที่ตีโตบรุมตกมานาย
พี่ถ่ายไปพอมีคลิปก็ถ่ายจะถ่ายไปเพื่ออะไรเนี่ยไม่เข้าใจพี่ถ่ายไปแล้วพี่พาพาเขาไปอยู่ไหม ถามที่ที่พี่พาคลิปเนี่ยพี่ถ่ายไว้ทำไมไม่ถ่ายอย่างนี้ถ่ายอย่างนี้ถ่ายอย่างนี้ถ่ายถ่ายหนูนี่ถ่ายพี่กับหนูนี่ถ่ายอย่างนี้ไม่ดีกว่าเหรอ
ร้องเรียนร้องเรียนวัดนี้ถึงสามครั้งเลย
ค่ะเรื่องอะไรบ้างพี่
เรื่องที่ว่า มาขู่ผู้ประกอบการไล่ผู้ประกอบการแล้วก็ เก็บค่ารถโหดอะไรนี่ค่ารถโหดนี่ก่อนเพื่อนเลย ค่ารถโหดนี่คือ คือคันเมื่อก่อนรู้สึกว่าครั้งแรกคันละสี่สิบ พอทีหลังก็โอ้เขาร้องเรียนเหลือสามสิบ พอเขาร้องเรียนอีกยี่สิบบาทอยู่สักเดือนได้เพราะว่าเรื่องจบสามสิบเหมือนเดิมอีกร้องเรียนเรื่องที่สองก็ ก็ไม่เหมาะสมเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ ค่าแผงแพงเกินไปอะไรแบบนี้แล้วเมื่อไม่ไม่มีไม่มีไม่มีสัญญาเช่าไม่มีใบเสร็จ ไม่ไม่มีหลักฐานอะไรทางทางทาง
ทางภาพถ่ายเนาะ
ทางทางทาง ไปพูดอย่างเดียวถ้าไม่มีหลักฐานเขาก็ยากทางนี้ก็ก็พอรู้ปั๊บเราไปร้องเรียนเขาก็กลายเป็นว่าผลไม่ดีกับเราอีก
ค่ะ
เลยเลยชาวบ้านเลยเงียบถึงพูดไปพูดไปเห็นไปรู้ไป ไล่ก็ไปเขาก็มาอีก อดีตท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดตัวพี่ร้องเรียนอ่ะ ร้องเรียนท่านได้ปลด ปลดจากเจ้าคณะจังหวัดเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด
กิตติมศักดิ์
ใช่เพราะว่าพี่พี่ไปร้องเรียนทหารครั้งเนี้ย
ค่ะ
ท่าน
เรื่องเรื่องพระพิพัฒน์เนี่ยนะ
ใช่เรื่องพระพิพัฒน์นี่แหละ
ค่ะ
เวลาทหารมาพาท่านไปท่านไม่ไปนะ ท่านไม่ไปนะทหารมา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 ในกองทัพอ่ะกิจนิมนต์ไปจะคุยเรื่องนี้ท่านไม่ไป
ค่ะ
ท่านปฏิเสธท่านไม่ให้พบท่านไม่ให้เจอ ทางเนี้ยที่ท่านให้เข้าไป ภาคแปดมานี่ผมก็ กรณีนี้น่าจะร้ายแรงมากกว่าที่ท่านให้เจอ
อืม
น่าจะร้ายแรงเพราะท่านท่านอ้างว่าป่วย เจ้าคณะหนกลางพระผู้ใหญ่เรียกท่านไปประชุมเกือบสิบครั้งท่านไม่ไป เกี่ยวกับเรื่องกรณีที่ผ่านมาที่พระพิพัฒน์เนี่ยท่านก็ไม่ไปใช่จนจนในที่สุดเขาก็แต่งตั้งเจ้าวาดคนใหม่ เจ้าคณะคนใหม่วัดมุมมุมป้อมาแล้วก็ท่านเป็นแค่รักษาการเจ้าอาวาสกับที่ปรึกษาในวันนี้
ค่ะ ค่ะ
กลับมาเป็นเจ้าคณะไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาก็ทางพระผู้ใหญ่ก็ว่าท่านชราท่านป่วยท่านไม่สามารถ
บริหาร
บริหารเกี่ยวกับงานของจังหวัดพระแต่ละวัดได้ ใครมาเจอท่านท่านก็ไม่เจออะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
ลูกหลานไปญาติพี่น้องเต็มบทกีวง ตอนนี้พวกกีวงไปเข้าไม่ได้ ต้องไปขอกุญแจมันไม่เปิด ตอนนี้ญาติพี่น้องก็ไม่ใช่ห่างแกนะไม่ใช่ทิ้งแก แต่เข้าเข้าไม่ได้ ไม่ให้พบเลย มันมันก็บอกตาสร้อยแกไม่เอาญาติพี่น้องแล้ว แกขังถูกขังไอ้ทรมานนี่ลุงสร้อยไปเห็นแล้ว ชีวิตแก
ทรมานยังไง
เอาสมมติถ้าแกตายไม่เคยมีใครเห็นนี่นั่นแข็งพอดีลุงสร้อยว่า
เรื่องจริง เขาขังไว้ก็ให้อยู่ข้างในแหละ
ในกุฏิเหรอคะ
ข้างในกุฏิแหละ
ทำไมถึงขังหลวงพ่อล่ะคะ
ไม่รู้ที่ไม่รู้ก็ไม่รู้เหตุผลนะ
อ้าวแล้วเราไม่มีญาติพี่น้องไปช่วยออกมาล่ะเขาขังหลวงพ่อได้ยังไง
ก็ก็ล็อกกุญแจไว้เขาก็ให้ออกเป็นแกงเป็นคราว
แล้วยังไงอ่ะแล้วเรา ก็ไม่ได้ออกไปไหนอ่ะสิคะ
ก็ให้ออกให้ออกออกไปไหนก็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 ไขกุญแจให้
แล้วเหตุผลของการขังคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะ
หลวงพ่อไม่ถามเขาเหรอ
ไม่ถามไม่ถามหลวงพ่อไม่ไม่เคยถามใคร
ค่ะ
วัดต้องเป็นที่ปลอดภัย
ค่ะ
วัดต้องเป็นที่ปลอดภัยแต่ว่ามัน ไม่ปลอดภัยไปแล้วอ่ะ